สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ และยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่า มีประวัติ มีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นยังวัดเขาสวนหลวงนยังตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะครับผม วันนี้เป็นหนึ่งภารกิจพิเศษครับในการเดินทางมา เที่ยวชมถ้ำ แต่โดย จุดประสงค์ในวันที่ผมเดินทางมาเที่ยวที่นี่จริงๆนะคือผมเดินทางมาเที่ยวชมกับจุดชมวิวที่อยู่ภายในวัดนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางขึ้นเขา อย่างจุดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นทางที่จะขึ้นไปชมวิว ตอนแรกก็ตั้งใจจะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนเพื่อนๆนะครับ ได้เห็น ถึงบรรยากาศวิวที่อยู่ด้านบน แต่เนื่องด้วยเส้นทางด้านบนเนี่ยเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว เพราะว่าลักษณะของพื้นที่มันจะเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็ จะเป็นการ ปีน เป็นภูเขาหินอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีบันไดที่ทำไว้ให้นะ รวมถึง คือข้างบนเนี่ยถ้าพลาดเนี่ยคือเป็นเหวเลยนะครับ ก็คืออันตรายมาก ผมก็เลย save ตัวเองไว้ก่อน ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็น แต่อย่างที่กล่าวครับว่าวันนี้เป็นภารกิจพิเศษ เพราะว่า ด้วย การสำรวจพื้นที่คร่าวๆนะครับ ผมเจอกับในส่วนของเส้นทางที่ มี เป็นถ้ำนะครับที่อยู่บริเวณ เส้นทางที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยก็เลยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมกับบรรยากาศภายในถ้ำกัน บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจุดศาลาพักนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่เดินทางขึ้นมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับ เพราะว่า เป็นเส้นทางธรรมชาติครับไม่ได้มีการทำบันได ในการเดินทางมาเที่ยวชมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจคือต้องเตรียมในส่วนของ รองเท้าเดินป่าหรือว่าหมวกหรือว่าน้ำนะครับ เพื่อ ให้สามารถเดินทางขึ้นมาโดยที่ไม่ลำบากมากนะครับ เพราะมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะ adventure และอย่างที่กล่าวครับว่าจุดนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดพักเหนื่อยนะครับ ก็จะเป็นศาลาที่มีการสร้างเอาไว้ และภายในศาลาครับก็จะมีในส่วนของรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ และในส่วนของบริเวณนี้ครับผมสังเกตเห็นในส่วนของรูปถ่ายนะครับที่มีการ ตั้งโชว์ไว้นะครับมีการระบุไว้ว่าถ่ายเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 นะครับเวลา 9 โมงเช้า ลักษณะรูปถ่ายนะครับก็จะเป็นพื้นที่ ศาลานี้แหละครับแต่ว่าจะมีลักษณะเหมือนคนยืนอยู่ ดูแล้วก็รู้สึกแปลกๆนะผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงใช้รูปนี้นะครับมาเป็น จุดที่แบบมาวางคู่กับองค์พระพุทธรูปจุดนี้นะ นี่นะครับเส้นทางที่ขึ้นไปชมวิวก็จะอยู่บริเวณด้านหลังองค์พระพุทธรูปนะครับ แต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกับบรรยากาศภายในถ้ำที่อยู่บริเวณด้านนี้ครับ ก็เป็นเส้นทางที่ไม่ได้มีป้ายบอกด้วยนะ แต่ผมลองสำรวจคร่าวๆคือเห็นลักษณะมันเป็นเหมือนทางเดิน ทางเดินก็จะเป็นป่าอย่างนี้เลยนะคือทางขึ้นมานี่ก็จะเป็นป่า ตลอดทางเลย พอผมเดินมา จากจุดที่ เป็นศาลาเมื่อกี้นะครับก็ จะเจอกับนี่ครับเป็นส่วนของ ทางเข้าถ้ำนะ ลักษณะก็เป็นถ้ำมืดเลยเพราะว่า ดูจากพื้นที่รอบๆเนี่ยไม่ได้มี การอำนวยความสะดวกในเรื่องของไฟฟ้า และจากทางลงนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูทางลง ทางลงมันก็จะมีการทำบันไดไว้นี่แหละแต่บันไดนี่คือ เก่ามาก บันไดหักแล้วด้วยนะ ตอนแรกผมก็ชั่งใจอยู่ว่าจะลงไปสำรวจได้หรือเปล่าเนี่ย แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศแล้วกัน แต่ว่าทางลงเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายสำหรับผมหน่อยนะตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้เวลาในการ ลงไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ผมเองก็เสียวๆนะ เนี่ยผม ไม่กล้าเหยียบไม้เลยนะเพราะว่า กลัวมันหัก เนื่องด้วยว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ด้วยแหละ โอเคครับเมื่อมาถึง บริเวณภายในถ้ำนะครับถ้ำเย็นมากนะ อ๋อ จุดแรกนะครับที่ผมเห็นก็คือ เป็นลักษณะของพื้นที่ที่ เหมือนเป็น วิปัสสนาสถานนะครับก็จะมีในส่วนของ กลดของพระภิกษุสงฆ์นะครับที่ ท่าน คงจะมาบำเพ็ญเพียรแล้วก็มาปฏิบัติธรรมภายในถ้ำนี้นะ ถ้ำจะมีอยู่สองฝั่งนะครับก็มี ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับลักษณะก็จะเป็น ทางเดินเลยนะ น่าจะเป็นทางเดินจงกรมของ พระท่านนะครับก็ให้เห็นบรรยากาศตรงนี้นะครับผมคงไม่เข้าไปข้างในเพราะว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมของ องค์พระภิกษุนะครับผม แต่ภายในถ้ำนี่ก็เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรมนะครับเพราะว่าความเงียบสงบของถ้ำด้วย นี่นะครับจากบริเวณที่ผมเดินลงมานะ เมื่อกี้ก็ ไม่ได้เหยียบบันไดมานะครับเพราะว่าเส้นทางที่เป็นบันไดเนี่ยทำค่อนข้างที่จะเก่าผมกลัวเหยียบแล้วเดี๋ยวจะ ทำบันไดไม้หัก ส่วนพื้นที่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็ลักษณะเป็น โถงถ้ำที่ไม่ได้เข้าไปลึกนะครับ ถ้าจากจุดบริเวณที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ เป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมของ พระภิกษุสงฆ์นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปเรื่อยๆนะ ขออนุญาตนะครับผม ตรงนี้ก็ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามี รูปปั้นของ พระพุทธรูปนะครับที่มีมาวางเอาไว้ อย่างที่กล่าวครับว่าพื้นที่ตรงจุดนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมของ พระภิกษุสงฆ์ของในยังวัดเขาสวนหลวงแห่งนี้นะครับผม แล้วก็พื้นที่ภายในถ้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ แฉะอยู่พอสมควรนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ปล่องถ้ำไปอีกนะ คือภายในถ้ำเนี่ยมืดนะครับแต่ว่า มันมีปล่องที่เป็นแสง ลอดออกมาจาก พื้นที่ที่เป็น ปากปล่องนะครับทำให้พอมองเห็น แสงสว่างได้บ้างนะ เป็นถ้ำที่ไม่ใช่ถ้ำใหญ่นะครับเป็นถ้ำเล็กๆแต่ว่าด้วยบรรยากาศแล้วก็พื้นที่ที่ ดูเงียบสงบนะครับเป็นหนึ่งถ้ำที่เหมาะกับการมา ปฏิบัติธรรม คือความเย็นแล้วก็อากาศข้างในเนี่ยก็ ไม่ได้รู้สึกว่า อบอ้าวนะครับหรือว่า อึดอัด แต่อย่างที่กล่าวครับว่าสำหรับผู้ที่สนใจมาเที่ยวชมจริงๆนะครับก็ อาจจะต้องเตรียมร่างกายแล้วก็ อุปกรณ์ในการเดินทาง สำหรับการขึ้นเขามาสักหน่อยนะเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะ ลำบาก เดี๋ยวผมขอดูจุดนี้อีกจุดนึง นะครับ ก็ นี่นะเส้นทางก็จะเป็นปากปล่องถ้ำ ก็เป็นถ้ำที่ ไม่ได้สูงใหญ่มากนะครับ เพราะว่า เป็นแค่พื้นที่ถ้ำเล็กๆ ก็เป็นภารกิจพิเศษครับในการ เดินทางมาสำรวจถ้ำนะครับ วันนี้กับภารกิจโดยรวมนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับกับการพามาเที่ยวชม ตรงนี้นะครับถ้ำวิปัสสนาที่ดูมีบรรยากาศของความสวยงามความลึกลับ เป็นหนึ่งถ้ำที่ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถเดินทางมาเที่ยวชมนอกจากจะได้ชมกับบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ของวัดเขาสวนหลวงแล้ว ก็ได้มาชมกับบรรยากาศภายในถ้ำที่ เรียกได้ว่าสงบแล้วก็สวยงามแห่งหนึ่งนะครับผม ภารกิจวันนี้ก็ สมบูรณ์นะครับผม ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ